เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับ Sony ประเทศไทยนะครับเรือธงสมาร์ทโฟนของ Sony Xperia 1 Mark 6 ตัวล่าสุดนะครับราคา 49,990 นะครับมาพร้อมหูฟัง Sony WH1000XM5 นะครับและถ้าเลือกรับส่วนลดนะครับ 49,990 เท่านั้นเองนะครับโดยที่ไม่เอาหูฟัง ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าชาวบ้านเขานะครับในบรรดาสเปคนี้ในบรรดาเรือธงนะครับระดับพรีเมียมก็แล้วกันนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาจะไป 44,000 นะครับ 48,000 แต่ว่า Sony Xperia เนี่ย 49,990 นะครับเท่าส่วนลดเอาเครื่องเปล่าๆนะถือว่าเป็นราคาที่ Sony เนี่ยตั้งราคาถูกกว่าเขานะครับไม่ได้แพงนะสเปคเนี่ยไม่ได้เป็นรองเขาและอย่างหนึ่งก็คือด้วยความแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะมันราคามันประมาณเนี่ยผมถือว่าเขาตั้งราคาถูกเกินไปด้วยซ้ำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการออกแบบน้ำหนักต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างเบาเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับและการใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆที่มาจากบริษัทแผนกอื่นของ Sony เนี่ยไม่จะเป็น Alpha Bravia เนี่ยการจูนจอใหม่เนี่ยมาในนี้หมดเลยนะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Sony Xperia เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากๆนะครับในการฟังเสียง feedback จากลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนจอใหม่นะครับจอ 4K เอาออกเหลือจอ Full HD Plus เพิ่มความสว่างจูนสีจอใหม่แล้วค่อนข้างทำได้ดีด้วยนะเท่าที่สังเกตจากสื่อรีวิวมานะครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ยอึดขึ้นเยอะมากๆนะครับ CPU Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ RAM 12 ROM 256 นะถือว่าเป็น CPU ที่เชื่อถือได้แน่นอนนะครับดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับจริงๆรุ่นที่แล้วก็ทำได้ดีแล้วด้วยความที่ชิป Snapdragon เนี่ยตั้งแต่ 8 Gen 2 ขึ้นมาเนี่ยมันทำได้ดีมากๆแล้วนะครับในเรื่องความร้อนนะ 8 Gen 3 เนี่ย Sony Xperia 1 Mark 6 ก็ใส่ตัวระบายความร้อนเพิ่มเข้ามาอีกนะก็คือผมคิดว่าน่าจะเอาสยบเอาอยู่เลยแหละนะจากที่ Xperia 1 Mark 3 Mark 4 มาเนี่ยมันมีความร้อนที่สะสมอยู่นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับประเด็นเรื่องจอนะครับเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับสัดส่วนจอนะครับเปลี่ยนใหม่ในรอบหลายๆปีเลยนะครับจาก 21:9 เป็น 19.5:9 นะครับมันจะส่งผลให้นะครับหน้าจอสั้นลงนะครับมีความด้านกว้างมากขึ้นข้อดีก็คือคอนเทนต์ที่เป็น 16:9 นะครับจะสามารถดูได้เต็มจอมากขึ้นเต็มตามากขึ้นนะครับขอบดำก็จะน้อยลงนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยที่เคยเป็นเอกลักษณ์เพียวบางเนี่ยก็จะหายไปนะครับน่าจะเป็นผลมาจากการที่ Sony เนี่ยวิเคราะห์ออกมานะว่าคอนเทนต์ส่วนมากบนโลกใบนี้นะครับที่ผู้ใช้เนี่ยดูนะยังเป็น 16:9 ซะส่วนใหญ่นะครับ Sony ก็เลยยอมลดตรงนี้ลงมานะครับและแน่นอนนะครับหน้าจอนะความละเอียดก็ถูกลดลงนะครับจาก 4K นะที่เป็นจุดเด่นของ Sony Xperia มาตลอดหลายปีเลยนะถูกลดลงมาเหลือ Full HD Plus นะครับฟังไม่ผิด Full HD Plus เลยนะ 2K ก็ยังว่านะลดลงมาถึงขนาดนี้เลยแปลว่า มุ่งจุดประสงค์บางอย่างแล้วนะครับ Sony นะครับบอกว่าการที่ลดความละเอียดลงมาเหลือแค่นี้นะครับ ข้อดีเลยคือประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าโดนว่ามาตลอดว่าจุดอ่อน Sony Xperia เนี่ย 4K นะครับไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยเห็นค่ากันเท่าไหร่นะ แต่แบตเตอรี่เนี่ย หมดเร็วกว่าเจ้าอื่น เพราะว่าเจ้า 4K 120 Hz นี่แหละของ Sony นะครับ และ Sony นะครับก็ มีการใส่ลูกเล่น LTPO เข้ามาด้วยทำให้หน้าจอเนี่ย refresh rate เนี่ยนะครับวิ่งตามคอนเทนต์จริงที่เรารับชมอยู่นะครับ1 Hz ก็คือ 1 2 ก็คือ 2 3 ก็คือ 3 30 60 120ครับก็วิ่งตามจริงแล้ว อันนี้ก็จะประหยัดแบตลงไปอีกนอกจากความละเอียดที่ลดลงแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความสว่างนะครับ Sony เนี่ยบอกว่าการที่ลดความละเอียดหน้าจอจาก 4K มาเหลือ Full HD เนี่ยจะช่วยเรื่องของความสว่างที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะ เป็นการเพิ่มลูกเล่นของหน้าจอสว่างสู้แสงขึ้นมาแล้วนะครับ สื่อเนี่ย ทุกสื่อนะครับเขาจะติหมดแหละนะว่าหน้าจอ Sony Xperia เนี่ยนะครับไม่ค่อยสู้แสงเลยนะ Sony เนี่ยก็คงรู้มาตลอดเนี่ยก็คือฉันทำไม่ได้มันติด 4K อยู่เข้าใจไหมนะครับคงจะอารมณ์ประมาณนี้นะ ครั้งนี้เนี่ยนอกจากโดนติเยอะก็เลยตัดออกซะเลยนะ เพราะว่าเวลาเอาไปส่งเครื่องไปรีวิวนะครับทุกสำนักเนี่ยจะติหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสว่างเรื่องของการกินแบตนะครับคราวนี้แต่ 4K เนี่ยเขาก็เหมือนไม่ค่อยให้คะแนนกันเท่าไหร่นะครับให้คะแนนไปก็แล้วไงละเอียดขึ้นมาก็ดูไม่ค่อยออกนะครับ Sony เนี่ยตอบรับสื่อญี่ปุ่นว่าใช้คำว่าพวกเรานะ Sony เขาใช้คำว่าพวกเราเนี่ยต้องการจอ 4K นะครับแต่ว่า ผู้ใช้ ท่านอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องการมันนะครับอาจจะไม่ต้องการมันหรือไม่ต้องการมากพอนะครับประมาณนี้และให้ความสำคัญกับความสว่างและการ ประหยัดแบตเตอรี่มากกว่านะครับ Sony ก็เลยใช้วิธีการอย่างนี้แหละนะครับใส่ลูกเล่นทั้ง LTPO นะครับทั้งความสว่างนะและอย่างก็คือมีการจูนสีแบบ Bravia 9 มาให้ชดเชยเข้ามาด้วยนะในเมื่อ 4K เนี่ยไม่ค่อยเห็นค่าก็ชดเชยพวกนี้เข้ามาแทนและแต่ละอย่างที่ Sony ชดเชยมานะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะมันเป็นสิ่งที่คนอื่นเนี่ยติ Sony Xperia มาตลอดนะว่าเรื่องหน้าจอเนี่ยนี่คือมันจุดอ่อนของ Sony มาตลอดนะครับว่าจุดเด่น 4K นะใช่แต่เราไม่ค่อยสนใจกันเราไม่เห็นค่าของมันเท่าไหร่ 4K Sony ก็เลยเหมือนกับว่าเก็บกดว่าในเมื่อทำให้แล้ว มันก็ต้องมีจุดอ่อนบ้างอะเนาะพอความละเอียดที่มากเนี่ยมันก็จะส่งผลเรื่องความสว่างกับเรื่องอัตราการกินแบตเตอรี่นะครับ ก็เลยพอสื่อเนี่ยรวมๆเข้ามาตรงนี้เนี่ย Sony ก็เลยทิ้งจอ 4K มันซะเลยนะครับและ Sony ก็บอกเพิ่มเติมกับสื่อที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับบอกว่าการที่ ใช้ความละเอียดที่ลดลงนะครับ มันทำให้ ลดการ burn-in ของจอ OLED ด้วยนะอันนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ แต่สำหรับผมใช้ Sony Xperia มาหลายรุ่นแล้วนะครับ ที่เป็นจอ OLED เนี่ย ผมยังไม่เจอ burn in เลยนะ ยังไม่เจอจอ burn เลยนะ ไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่ Sony ก็คือออกมาบอกมาแล้วนะว่า Full HD Plus เนี่ยจะช่วยเรื่องจอ Burn In นะครับสำหรับเรื่องกล้องนะครับ เป็นสิ่งที่พูดถึงกันอย่างมากเลยนะว่าครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนเซนเซอร์เป็น Exmor T ใหม่ทั้งหมด Sony เนี่ยสงสัยคงจะเก็บเอาไว้ไปใช้ใน Mark หน้าหรอกกระมังนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือเซนเซอร์ 1 นิ้วเนี่ยไม่มีใครคาดถึงอยู่แล้ว เพราะคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ Sony น่าจะเก็บเซนเซอร์ 1 นิ้วเอาไว้ใช้กับรุ่น Pro I <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้นนะและอย่างหนึ่งก็คือเซนเซอร์ Exmor T Sony มองว่าตลาดประมาณนี้คิดว่าเซนเซอร์ Exmor T ก็ยังสู้ไหวอยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่านะ ผมว่าก็ยังไหวนะ ผมจะไปดูจากการทดสอบเนี่ยที่สื่อต่างประเทศทดสอบดูเนี่ยเฮ้ยสู้ได้นะ ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ไม่ขนาดนั้นนะครับ ไม่ขนาดนั้น และอย่างนึงก็คือมันก็อยู่ที่คนถ่ายที่จะดึงศักยภาพออกมาได้หรือเปล่านะครับ แต่แค่ว่าอย่าไปซูมแล้วกัน ถ้าไปซูมเยอะๆเนี่ยก็อาจจะสู้เจ้าตัวเซนเซอร์ 1 นิ้วได้ยากอยู่นะครับ แต่ว่าเซนเซอร์หลักของ Sony เนี่ยก็มีข้อดีนะในการใช้ถ่าย 4K 120 เฟรมแบบมีS-Cinetone ได้นะครับ ไม่มีการลดสเปคใดๆ ก็คือสามารถเปิดทุกอย่างเปิดสุดได้หมดเลยนะ อันนี้มันก็จะได้เรื่องของความเร็ว แล้วก็ได้เรื่องของโฟกัสด้วยนะครับ ผมคิดว่าSony เนี่ยน่าจะให้ความสำคัญในเรื่องของโฟกัสที่รวดเร็วโฟกัสที่เป็น AI นะครับ โฟกัสที่ฉลาดนะครับ ก็เลยคิดว่าเซนเซอร์ขนาดนี้เนี่ย Sony ยังสามารถทำได้รวดเร็วอยู่นะครับ คือมันก็มีข้อดีที่แลกกันไปนะครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือที่เปลี่ยนเลยก็คือเลนส์ของ telephoto นะครับ telephoto เนี่ย Sony เนี่ยโดนบูลลี่มาตลอดนะ ตั้งแต่ Mark 3 Mark 4 นะครับ Mark 5 นะครับ ว่าความคมเนี่ยมันยังสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ ซึ่งข้อเท็จจริงก็คืออย่างนี้นะครับ Sony เนี่ยเป็นเลนส์ ลำกล้องเดียวที่มีหลายระยะนะครับ สังเกตดูนะครับว่า Sony เนี่ยทำไมมีระยะให้ใช้เนี่ย 85 ลากยาวไปถึง 170 ได้ยังไง เพราะนี่คือ Optical Zoom จริงนะครับว่าอ้าวแล้วเจ้าอื่นก็ใช้คำว่า Optical Zoom Optical Zoom ของเจ้าอื่นนะครับ การใช้ของเขาเนี่ยเขาหมายถึงว่าเป็นการ Optical Zoom จาก กล้องตัวหนึ่งนะครับ ไปสู่กล้องอีกตัวหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นระยะที่มันหายไปตรงกลางเนี่ยมันเป็นดิจิตอลนะครับ 3x ไป 10x อย่างเงี้ย แต่อีก 6 7 8เนี่ยมันเป็นดิจิตอลคือมันเอา 3 เนี่ยมาซูมเข้าไปด้วยซอฟต์แวร์นะ แต่ Sony เนี่ยเอาลำกล้องตัวเดียวเนี่ยนะครับ ชิ้นเลนส์ขยับจริงๆ อยู่ข้างในเป็น 85 86 87 88 89 90 91 นะครับ ไล่ไปถึง 170 เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ไม่เหมือนกันแหละนะครับถ้าถามอ่ะแล้วทำไม Sony ไม่ใช้อย่างเขาบ้างล่ะ คือ Sony นะครับให้ความสำคัญกับการซูมทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยของจริงด้วยฮาร์ดแวร์จริงๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียละว่า การใช้ optical zoom แบบนี้เนี่ยชิ้นเลนส์มันเยอะ เพราะชิ้นเลนส์เยอะเนี่ยมันก็ขยับไปขยับมา มันก็จะมีจุดที่ต้องแลกกันนะครับ ก็คือเรื่องความคมเนี่ยมันจะหายไปนะ คราวนี้ความคมหายไปแล้วเนี่ย ถามว่าทำไม Sony ไม่ใช้แบบเขาล่ะ ว่าเป็น ลำกล้อง 2 ตัวนะ แล้วก็ซูมดิจิตอลเอาก็ได้นะครับ ถ้ามันยังคมอยู่ ความจริงแล้ว Sony เนี่ยมองว่าระยะที่อยู่ตรงกลางนะครับ ชาวบ้านเขาเป็นดิจิตอลแต่ว่าของเราเนี่ยคมไม่สุด แต่ว่า คมในระดับที่ดีตลอดระยะช่วงนี้ นะคือ Sony เนี่ยจะใช้แบบนี้ใช้แบบว่าคมไม่สุด แต่ว่าความคมที่ไม่สุดของตรงนี้จะอยู่ตลอด นะไม่มีการขาดตอนว่าจะไปหลุดไปเป็นดิจิตอลตอนไหนคือทุกอย่างเนี่ยเป็น optical zoom จริงตลอดเวลาเลยนะ คราวนี้ เวลาสื่อเขาทดสอบเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ ว่าเขาจะไปกดระยะซูมจริง 85 86 87เขากดแต่ 85 แล้วก็ไปเทียบปั้ง 170 เลย ซึ่งถ้าเทียบกันอย่างเงี้ยมัน Sony มันก็เสียเปรียบอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยระยะที่เป็น fix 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 ของเขาอ่ะมันเป็นเลนส์หน้าเดียวชิ้นเดียวอ่ะมันตรงๆอ่ะมันคมกว่า แต่ทำจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องให้เขา test ว่า fix ของเขาเนี่ยครับ3 3x เนี่ย3จุดกว่า3.25 3จุดอย่างเงี้ยถึงจะดีถึงจะเทียบกับXperia ได้นะครับว่า 85 86 87 อันนี้แหละ Sony จะได้เอา Optical Zoom จริงมาใช้ก็ตอนนี้แหละ คือชาวบ้านเขาเป็นดิจิตอลข้ามไปแอบมีช่องว่างดิจิตอล Sony จะต้องเอาฮาร์ดแวร์ตรงเนี้ยไปคั่นกลาง ระหว่างที่มันจะเป็นดิจิตอลเจ้าอื่นเนี่ยนะครับ ก็จะต้องดูแล้วว่าความคมเนี่ยของใครจะคมกว่า ซึ่ง Sony เนี่ยคงคิดว่าของตัวเองเนี่ยน่าจะคมกว่า ก็เลยยังคงใช้ ดิจิตอลซูมแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมไปดูรีวิวจากต่างประเทศหลาย ๆ ที่เนี่ยก็มีส่วนจริงทีเดียวนะครับ เวลามีบางเจ้าที่เขาแบบ ใช้ optical zoom คั่นกลางนะครับ แล้วก็ของเจ้าอื่นดิจิตอลซูมออกไปคั่นกลางเหมือนกัน ก็คือของ Sony เนี่ยคมกว่า นะ แต่ว่าพอเวลาพอไปเจอระยะที่เขาแบบปึ๊กระยะ fix ของเขาเนี่ย ก็คือ สู้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้พูดตามตรงนะ แล้วก็ผมก็เคยทดสอบด้วยตัวเองด้วย Xperia 5 Mark IV กับ Xperia 1 Mark IV เนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันจะมี Xperia 5 Mark IV เนี่ยมันมี เลนส์ที่เป็น 3 ตัวระยะ fix หมด ไม่มี Optical Zoom แบบ Xperia 1 Mark IV นะครับ ก็คือผมเอาระยะ Optical Zoom ของ Xperia 1 Mark IV กับระยะ fix ของ Xperia 5 Mark IV เนี่ย เอาไปเทียบกันเลย สรุปก็คือถ่ายออกมา Xperia 5 Mark IV คมกว่า นะครับ ค่ายตัวเองยังคมกว่าเลยก็คือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่พอเวลา Xperia 5 Mark IV เนี่ย ระยะ fix ปุ๊บแล้วก็ซูมออกไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ Xperia 1 Mark IV เนี่ยระยะเริ่มต้นแล้วก็ซูมออกไปอีกนิดนึงให้มันอยู่ในฮาร์ดแวร์ของมันอะ Xperia 1 Mark IV ก็คมกว่า ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็คือมันมีข้อดีข้อเสียที่ต้องแลกกันไปนะครับ เวลาทดสอบเนี่ยเราจะต้องกดซูมจริง ๆ ในระยะของมันด้วยนะครับ ก็อันนี้แหละที่ผมคิดว่า Sony เนี่ย โดนบูลลี่มาตลอดนะครับ เรื่องความคมเลนส์ telephoto ก็เลยเพิ่ม macro เข้าไปให้ด้วยนะ ให้ดูคมหน่อยนึง แต่ผมคิดว่า Sony เนี่ยก็พัฒนามาสักพักแล้วแหละ พัฒนาให้ตรงนี้มันคมที่สุดนะครับ แต่ว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่ ระบบซอฟต์แวร์ AI ของเจ้าอื่นๆเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นมาเนี่ย Sony ก็อาจจะ ล้มเลิก Optical Zoom ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะพัฒนาซอฟต์แวร์ก็ได้ให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ เรื่องความคมก็ต้องดูต่อไปว่าซอฟต์แวร์ของ Sony เนี่ยจะพัฒนาต่อไปยังไงนะครับ ในส่วนของ เลนส์ Ultra Wide ก็น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับ เป็น Ultra Wide ที่ ซูมออกมา แต่ว่ามันไม่ได้ Optical Zoom หรอก มันเป็นเลนส์ fix ที่เดิมนะ ซึ่ง ก็ดูอะเลนส์ Ultra Wide ของ Sony แต่ก็ไม่ได้กว้างแบบกว้างแบบชาวบ้านเขานะ ก็คือกว้างในแบบใช้ได้ ความคมก็สู้ได้ครับ ความคมสู้ได้เลยนะ เรื่อง Ultra Wide เพราะมันไม่ใช่ Optical Zoom ไง คือมันเป็น ข้อเท็จจริงที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไหนจะเป็นเลนส์ Exmor T 24 เมตรก็สู้ได้ สู้เขาได้สบายเลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหา มันไปมีปัญหาไอ้ตรงเลนส์ telephoto นี่แหละที่เป็น Optical Zoom ที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้แหละนะครับ เรื่องของ performance และการเล่นเกมนะครับ แน่นอน Sony มีการเพิ่ม Vapor Chamber นะครับ ตัวระบายความร้อนของ Xperia มาครั้งแรกในรุ่นที่ 6 แล้วนะครับ จริงๆ รุ่นที่ 5 เนี่ยก็มีนะ แต่ว่าเขาไม่ได้จำกัดชื่อเข้ามาว่าเป็นแบบไหนนะ และที่แน่นอนนะ ระบบการเล่นเกมมีการเพิ่ม FPS Optimizer เพิ่ม Frame Rate ขึ้นมาในการเล่นเกมครับ แน่นอนก็ไปดึงความสามารถมาจาก การที่ Sony เนี่ยมี PlayStation 5 อยู่นะครับ และ Sony เนี่ยก็เป็นเจ้าแรกเลยนะที่ทำระบบให้ไฟเนี่ยนะครับขณะชาร์จเนี่ยต่อตรงเข้าเครื่องเลย โดยที่ไม่ได้ชาร์จแบตไปด้วย เราสามารถเลือกเปิดเลือกปิดได้ ข้อนี้มันทำให้เครื่องเนี่ยไม่ร้อนนะครับ เป็นการลดความร้อนให้เครื่องลงไปอีก และช่วยยืดอายุของแบตเตอรี่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าสำหรับรุ่น FPS Optimizer นี่แหละนะที่ช่วยเพิ่ม frame rate ในการเล่นเกม แต่ตรงนี้ผมก็ ไม่ค่อยคาดหวังมันเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของ ซอฟต์แวร์ในอนาคตไหม หรือว่ามันจะเพิ่มได้ยังไงนะครับ ก็ถ้ามีผมก็คงจะไม่เปิดอะผมอยากจะให้มันวิ่งไปตามธรรมชาติของมัน เพราะว่าระบบที่ Xperia ให้มาเนี่ยจริงๆมันก็ช่วยได้เยอะอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกครับตัวชาร์จแบตตัวช่วยดูอุณหภูมิตัวช่วยปรับนู่นปรับนี่เนี่ยมันก็ มากพออยู่แล้วนะครับ จริงๆไม่ค่อยอยากให้ไปเพิ่ม frame rate เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเผื่อจะไปทำให้ระบบมัน ไหมหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องลอง test ดูแล้วกันนะครับ ภาพรวมของรุ่นนี้เลยนะครับ ผมสรุปให้ดังนี้เลยนี่คือ Xperia รุ่นแรกเลยนะ ในรอบหลายปีที่พยายามขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ย Xperia เนี่ยเขาจะมีความเฉพาะกลุ่มนะครับเขาจะมีความหมกมุ่นอยู่กับนวัตกรรมของตัวเอง มีความคิดอะไรอยู่ในหัวอยู่ตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปที่ก็ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะครับ หน้าจอเนี่ยก็คือปี๊ดสุดเลยนะครับ ก็ลำโพงเนี่ยก็หันหน้าเข้าหาเรานะ เรื่องงานออกแบบที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ มีรู 3.5 เครื่องทรงยาวอะไรต่างๆ นานาเนี่ย แล้วดูรุ่นนี้สินะครับทำอะไรหน้าจอ 4K กินแบตลดเลยเหลือ Full HD นะครับ กล้องนะครับ telephoto ถ่าย macro ได้แล้วนะหน้าจอสู้แสงแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยยาวนานแล้วนะครับ ความร้อนมีการเพิ่ม ตัวระบายความร้อนเพิ่มเข้ามาอีกนะ สัดส่วนจอก็เปลี่ยนอีกอย่างชัดเจนแล้วแหละนะว่า Sony เนี่ยพยายามเก็บนะครับ feedback จากลูกค้ามาอย่างมากเลยนะครับในรุ่นที่ 5 จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ารุ่นที่ 5 เนี่ยเริ่มจะดีแล้วนะ รุ่นที่ 6 เนี่ยคือชัดเจนเลยว่า Sony พยายามขยายลูกค้ากลุ่มอื่นๆนะที่หันมามองเราบ้างนะครับ แต่ว่าความโปรเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งไปทีเดียวนะครับ การรวมแอปกล้องของ Sony ทุกตัวที่ลูกค้าติว่ามันใช้ยาก ซึ่งผมยอมรับว่าบางอันมันก็ใช้ยากจริงๆแหละนะครับ อย่าง Cinema Pro ที่ผมทำเนี่ยนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะพอใช้พอถูถ่ายได้ ลูกค้าเนี่ยบางคนที่คิดว่า Sony Xperia กล้องใช้ยากเนี่ยนะครับ Sony ก็เลยรวมเป็นตัวเดียวซะเลย แล้วก็ทำเมนูใหม่หมดเลย ให้มันดูเรียบง่ายที่สุดนะ ก็ยิ่งชัดเจนไปอีกนะว่า Sony พยายามจะดึงกลุ่มลูกค้าคนอื่นๆ จากค่ายอื่นเนี่ยหันมามอง Sony Xperia บ้างนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเครื่อง Sony Xperia 1 Mark 6 มาในมือแล้วนะครับ เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวผมจะมาพรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เบื้องต้นนะผมบอกก่อนเลยว่าเฮ้ย ทำไมแบตมันไม่หมดสักทีวะ <laughs> ผมใช้เกือบ 2 วันจริงๆนะ แล้วผมก็ใช้งานหนักด้วยนะ แล้วก็ความร้อนเนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับ ดีขึ้นเยอะ แล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายว่าจอ Full HD 4K เนี่ยเป็นยังไงต่างมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเร็วๆนี้เจอกันนะครับ